สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง The visameca TV อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ครับผมจะมารีวิวรหัส blox fruit ผมนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับรหัสผมนะครับ อันนี้เป็นรหัสหลักผมนะก็จะมีดาบเรนโงคุนะครับผมแต่ว่า mastery ยังแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสามอยู่นะครับผมนะนี่ ก็จะเป็นแล้วก็มี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออผมลืมไปแล้วนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นหมัดมังกรนะครับผม หมัดมังกร วี หนึ่ง นะครับผมนะ แล้วก็ แล้วของผมก็ไม่ได้มีแค่นี้ครับมีหมัดสายฟ้ามีหมัดสายฟ้าที่ วี หนึ่ง เหมือนกันแหละนะครับผม ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะนี่ก็เป็นหมัดมังกรของผมนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นผลพระตื่นหนึ่ง skill นะครับผมเป็นแค่หนึ่ง skill นะเพราะว่า skill อื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่า คือ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือดันพระมันก็ยากเหมือนกันแหละนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็เวลหนึ่งพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมแล้วก็มี fragment แปดพันนะครับ ตังเบลี สามแสนนะครับผมแล้วก็ ค่าพลังนะครับผมจะ อัพเป็นผลปีศาจแล้วก็พลังป้องกันนะครับพลังโจมตีระยะประชิดนะผมจะไม่ค่อยเน้นดาบนะแต่เดี๋ยว ผมค่อยเปลี่ยน restat เอาแล้วกันนะครับดาบเอามาอัปเกรดเป็นไอ้พวกนี้ให้หมดเลยนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ item ในตัวนะครับผมก็จะมีดาบเรนโงคุดาบเซเบอร์ดาบกาวิตี้ ดาบอะไรเนี่ยนะครับผมมีหลายดาบเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็มีปืน นี่นี่ครับ หนังสติ๊ก สองอันเลยนะครับผมแล้วก็มีปืนอันนี้นะครับผมปืนเริ่มต้น มีแว่นของโดฟามิงโกนะครับผมมีหมวกชอปเปอร์นะครับ มีหมวกของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ ซึ่งผลผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับผมมีแค่ผลสั้นผลบาเลียผลลัมเบิล เนี่ยเป็นผลไดมอนด์ผลดาร์ก มีแค่นี้เลยนะรู้ว่าผม ผมคิดไม่ได้ผลดีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ รหัสหลักผมนั่นเองนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็สีฮาคิก็ปกติมากธรรมดาอันนี้ก็ อันนี้ก็เวลหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับรหัสผมนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับต้องรอติดตามชมนะครับผมอาอาจจะมี แจกเป็น ไอ ดี Free Fire นะครับผมนะก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย